สวัสดีครับ จาก Boytoyrc.com นะครับ test นะครับ Mavic Pro นะครับ เนี่ยครับพี่หานก็ถ้าขึ้นเตือนอย่างเงี้ยครับไม่ให้กดซ้ายเลยนะครับ ไม่อัปเดตใดๆทั้งสิ้นนะครับซ้ายทิ้งเลยนะครับ โอเค เนี่ยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเริ่ม record ได้เลยนะครับ โอเค record เลยเพื่อน
ขอดู
ไปดูกับกู แล้วบี้บินด้วยสิบังคับสิ ไหนรีโมทอยู่ไหนแล้วบี้ นี่นะครับ
ซอยบ้านหนูพี่สารอยู่ไหน จำได้ไหม
zoom in นะครับ โอเค zoom out นะครับstop record โอเคเพื่อน stop record ขึ้นอีก เดี๋ยวจะให้ได้ระยะนะครับ เดี๋ยวผมจะขอบินสูงสัก 40 ก็ได้นะครับ สัก 40 เมตรบินสูง 40 บินไกลสัก 40 นะครับ โอเค ตอนนี้ความสูงอยู่ประมาณ 60 แล้วนะครับอันนี้วันนี้มีเพื่อนผมเองนะครับเจ้าตีเอง Boytoy นะครับ
นี่
โอเค
ซอยบ้านหนูพี่สารอยู่ไหนบอกหน่อยดิ
พอ เดี๋ยวภาพนิ่งให้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเป็นมุมเดียวกันเลยครับเอามุมซ้ายดีกว่าเพื่อนเอามุมซ้าย เอากล้องขึ้น
ซอยหมู่บ้านพี่สารอยู่ไหนถูกไหม
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่ง โอเค ทีนี้เป็นผมถ่ายภาพแนวตั้งนะครับ ลองภาพแนวตั้ง ภาพแนวตั้งกดเวลาภาพแนวตั้งกดลงนะครับกระดิกลงทีนึงเนี่ยแหละแชะ
พี่แค่จะเดินไปตรงรถกระบะ
โอเค เดี๋ยวไฟล์เล็กแล้วก็เหมือนเดิม กับแนวนอนนะครับกดลงนะครับ แล้วก็ไฟล์ record มุมนี้อีกสัก20 วินะครับ โอเคนะครับรอสัก20 record ให้พี่หาสัก20 วิ มองมุมโล่งๆนะครับ โอเคนะครับพี่หานเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเรียกโดรนกลับเลยนะครับโอเค return to home เพื่อน Go home มาแล้วนะครับ เนี่ยครับระหว่าง go home จริงๆแล้วพอฟังคำว่า landing พอมีคำว่า landing เนี่ยเราสามารถกันได้นะครับ เพราะว่าเนี่ยน้องบอย take off ใต้สายไฟนะครับ ซึ่งมันก็จะเนี่ยครับเนี่ยผม take off ตรงนี้นะครับก็กันให้มันมาลงตรงที่โล่งๆได้นะครับ นะครับเนี่ยค่อยๆกันนะครับเห็นไหมครับให้บอกว่า landing ปุ๊บเนี่ยครับเรากันให้โดนให้โดนท้ายโดนหันมาที่เรานะครับ โอเคเดินหน้าหน่อย เห็นไหมครับเนี่ยครับเดินหน้าถอยหลังเนี่ยได้หมดเลยนะครับเรากันเพื่อให้เขาเข้ามาที่โล่งๆนะครับแต่พี่หานด้านนี้นะเพราะว่าซื้อกับ PT4 ไปก็น่าจะเมื่อปี 2021 นะครับ นะครับ ระบบกล้องภาพยังชัดแจ๋วนะครับ แล้วก็เนี่ยผมแถมสาย Type C ตัวนี้ให้พี่หานไปด้วยนะครับเนี่ยครับตัวสีแดงนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผม ครับผมครับ ขอบคุณครับพี่หานครับ สวัสดีครับ